คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ทำขึ้น โดยรวบรวมจากประสบการณ์ในช่วงเวลาหนึ่งของครอบครัวธรรมดาธรรมดาที่พ่อกับแม่เลือกที่จะส่งลูกสาวสองคนไปเรียนที่สิงคโปร์ตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ ครอบครัวของพวกเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฝากติดตามชมและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
พี่หอมน้องปั้นคะ ใน อี พี ที่ผ่านมา สองถึงสาม อี พี แม่พูดบ่อยๆถึงเรื่องที่ว่าทำไมแม่ถึงให้ลูกมาเรียนที่สิงคโปร์ ที่พูดบ่อยๆคือแม่ต้องการให้ลูกได้เรียนรู้ประสบการณ์จากการที่ใช้ชีวิตที่สิงคโปร์ ตั้งแต่เล็กจนโตถ้าลูกจำได้ แม่จะคอยประกบลูกอยู่ตลอด ตั้งแต่เข้านอน ตื่นนอน ไปโรงเรียน จะเรียนอะไร จะเรียนเสริมอะไร การบ้านจะต้องทำยังไง เราไม่เคยห่างกันเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าทำไมแม่ถึงต้องให้ลูกมาเรียนที่นี่ แม่บอกเลยว่าแม่ต้องตัดใจมากๆเลย แต่การที่ตัดสินใจครั้งนี้แม่ถือว่ามันคุ้มค่า เพราะว่าลูกจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น มีวินัย อย่างเช่น ลูกต้องกำหนดเวลาเองว่าลูกจะต้องนอนกี่ทุ่ม เพื่อที่ตอนเช้าลูกจะได้ไปโรงเรียนทัน ลูกจะต้องกำหนดเวลาในการที่จะไปถึงป้ายรถเมล์ เพราะว่ารถเมล์จะมาถึงตอนกี่โมง ถ้าพลาดเวลานี้ลูกอาจจะต้องรอไปอีก สิบ นาทีหรือ สิบห้า นาที ซึ่งนั่นหมายความว่าลูกอาจจะไปโรงเรียนสาย ลูกจะต้องจัดการเรื่องเสื้อผ้าชุดนักเรียนเอง ลูกต้องจัดตารางเรียนเอง ที่สำคัญ ลูกต้องบริหารเรื่องของเงิน Pocket Money ที่พ่อกับแม่ให้ในแต่ละเดือนเอง ซึ่งถ้าในแต่ละเดือนลูกบริหารไม่ดี กินขนมหมด ซื้อของเล่นไปเที่ยวช้อปปิ้ง แล้วถ้าเดือนนั้นเกิดเงิน Pocket Money ไม่พอ นั่นหมายความว่าลูกสอบตกในเรื่องของการบริหารเงิน ส่วนเรื่องของการเรียน ลูกก็มีโอกาสที่จะเป็นคนกำหนดเอง ตรงนี้แม่หมายถึงลูกได้ทำ target setting ถูกไหมคะ ว่าในแต่ละเทอมวิชาอย่างเช่น Science ลูกคิดว่าลูกจะต้องได้คะแนนเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้ สอบผ่านขึ้นไปในแต่ละชั้น หรือลูกจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ลูกมี target ที่ลูกตั้งเอาไว้ ซึ่งตรงนี้ แม่กับพ่อให้ลูกเป็นคนตัดสินใจเองได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าถ้าอยู่บ้านเราสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไหม แม่บอกได้เลยว่าไม่มีทาง แม่จะเป็นคนที่เรียกว่าลูกอาจจะใช้คำว่าเผด็จการก็ก็ได้ อย่างบ้านเราถ้าอยู่บ้านเราแม่จะบังคับให้เรียนเปียโนจริงไหมคะ แม่บังคับให้เรียนเทควันโด แม่บังคับให้เรียนภาษาจีน แต่ลูกรู้ใช่ไหมว่าทำไมแม่ถึงบังคับให้เรียน ซึ่งวันหนึ่ง ถ้าพี่หอมจำได้ เมื่อเร็วๆนี้พี่หอมขอบคุณแม่ที่แม่บังคับให้ลูกเรียนเปียโนตั้งแต่ลูกอายุสองขวบเก้าเดือนกับครูเอม พอมาถึงวันนี้ ลูกได้เข้าไปอยู่ในแบนด์ ในแบนด์ที่เล่นเปียโนกับเพื่อนๆ ลูกได้เล่นกีตาร์ ลูกได้ร้องเพลง ลูกได้ทำในสิ่งที่ลูกชอบ ส่วนเรื่องภาษาจีน ทำไมแม่ถึงบังคับให้ลูกเรียน เพราะว่าภาษาจีนเป็นภาษาที่สำคัญ ในโลกเนี้ยคนจีนอยู่เต็มไปหมดเลย การที่ลูกรู้ภาษาจีน ทำให้ลูกสามารถติดต่อสื่อสารกับผู้คนได้